สวัสดีครับพบกับปาล์มอีกแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
นี่วันนี้เราจะมาโชว์การ์ดชินจังของเราอีกแล้วนี่
เย
เพราะมันจะครบ้แล้วนี่
อืม
เห็นไหมเห็นไหมแหว่งอยู่แค่อันเดียว นี่ เรามีเพื่อนๆส่งมาให้แล้วใบที่เราขาดอยู่โอ้โห
<laughs> ดีใจมากเวอร์
เอาแน่นอนโถยนี่ไม่ได้เก็บคนเดียวนะเนี่ยปกติป้าหมึกต้องเก็บคนเดียวนะอันนี้ด้วยความช่วยเหลือของคนนู้นบ้างของคนนี้บ้างของแฟนเขาเรียกอะไรนะของเพื่อนๆแฟนเพจบ้างสมาชิกบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะโอ้โห
อ่ะ
แล้วก็ใบสำคัญอยู่ในนี้
ใบอะไร
อ้าวใบที่เราขาดอยู่นี่เห็นไหมนี่เราเรียงเบอร์ไว้แล้วนี่แหว่งอยู่ตรงนี้
เบอร์อะไรเนี่ย
สี่สิบเอ็ด
ย้า
เราลองมาไล่ดูกันก่อนเลยดีกว่านี่ตั้งแต่เบอร์แรกนี่เห็นป่ะมิสเอเบอร์แรกเลยฮิโรชิ อ้าวนี่ก็ฮิโรชิฮิโรแหม่
เออ
ไม่ต้องบอกดูดูหน้าก็รู้แล้วไงนี่ไล่มันเลยนี่เห็นป่ะ
มันมีทั้งหมดหกสิบห้าแบบใช่ไหม
ใช่เป็นอะไรนะเป็นโฮโลแกรมสิบห้าแบบ
อืม
นี่เห็นไหมเนี่ยวิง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 นี่ ไม่ไม่ใช่ความสามารถของเราคนเดียวนะด้วยความช่วยเหลือเยอะมาก
<laughs> ก็แลกแลกกันแลกกับเพื่อนๆมานะ
ใช่ ใช่ทำให้เรามีวันนี้
อือหือ
เดี๋ยวเราตัด
ไม่งั้นกว่ามันจะกครบได้เนี่ยมันยากมาก
โอ้โห ครบแหมบอกไม่บอกไม่จูเลยอะสะอึกเลยอะตัวเนี้ยยากสุดๆซ้ำกันเยอะมากติดตรงนั้นติดตรงนี้นี่เดี๋ยวไล่ดูไปเรื่อยๆก่อน
อืม แล้วมีเบอร์ที่หายากด้วยใช่ไหมที่ขาดขาดกัน
ใช่ขาดขาดกันตั้งหลายเบอร์แต่ตอนหลังๆก็มีเพื่อนได้นะเหมือนเวลาเขาเจอเบอร์ที่หายากกันนะเขาก็จะมาบอกว่านี่เนี่ยเจอเจอล็อตเนี้ยวันนี้วันนี้ไปซื้อกัน
อ๋อ
เออ เหมือนคล้ายๆว่าของเขาอาอาจจะออกมาไม่พร้อมกันไงเหมือนในตอนแรกๆก็เลยไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
ก็ให้ดูตามล็อตได้ใช่ไหม
ใช่ใช่เหมือนพวกมาดูตามล็อตกันตอนหลังเอ้ยใครขาดเบอร์นี้ก็ไปไล่ตามล็อตกันมา
อ่าฮะ
นี
นี่ อ่า
เห็นป่ะเห็นป่ะมันแหว่งอยู่สี่สิบเอ็ดอ่ะ
ใช่
อืม
มันน่ารักนะ
ใช
วางรวมๆกันอย่างเงี้ย
่ นี่ ครบยางครบยางดูครบยาง
อีกนิดนึ
อ่าเดี๋ยวเราจะมาตัดแล้วนี่
ง ตัดโบตัดริบบิ้น
ตัดโบตั้งแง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 
<laughs>
งนี่โอ้โหใบสุดท้ายนี่บอกสุดๆเลยเพราะถ้าเกิดไม่มีใบนี้เราก็ไม่ครบ <laughs> นี่เดี๋ยวนี้เขาโอ้โหแกะก่อนแกะก่อนอืมเขาใส่มาให้อย่างดี
ถ้าไม่มีใบนี้ก็ไม่มีคลิปนี้นะจ๊ะ
ใช่เพราะคลิปนี้ก็จะไม่ครบอุ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเขาใส่มาไงผมเหมือนจะแน่นๆหรือกาวมันติดก็ไม่รู้ อึ๊บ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  เดี๋ยวใช้ความพยายามนิดนึง โอ้ออกมาแล้้ว
เย โอ้ยห่อมาอย่างดี
ออกมาอย่างดี นี่ กลัวเดี๋ยวมันยับไงถ้าไม่งั้นมันยับก็นั่นดิแหมเห็นไหมคนส่งเขาเป็นนักสะสมเหมือนกัน ต้องขอบคุณมากเลยนี่มาแล้
ว้าวชินจังของเรา
ว โอ้เป็นชินโนสุเกะนี่เองที่เราขาด งั้นอึ๊บอึ๊บอึ๊บนี่ออกมาแล้วโอ้โห ว้าวแหมแล้วภาพนี้เป็นภาพที่เหมาะเจาะมากเลยนะ
ทำไมอ่ะ
อ่าเป็นภาพชินโนสุเกะกำลังมีความสุขเห็นไหมดูตาเด่นว่าโอ้
โอ้ ยทำตาเหมือนเหมือนกันดิทำตาแบ๊วแบ๊ว
ย แหม ดูแบบโอ้ยเป็นอะไรจะลงตัวขนาดนู้นดิเป็นภาพที่เขาทำเหมือนแบบ
ไหนดูนะ อื
เหมือนตอนเคยดูอยู่แบบแหมอะไรของเองเนี่ย
ม นี่เบอร์สี่สิบเอ็ด
ช่างขัดกันหน้าตาเหลือเกิน
นี่เอาลงประจำที่เลยจ้า
นี่เราก็วางไว้ปึ๊ก นี่เขาเรียกอะไรความสมบูรณ์แบบก็เกิดขึ้น
เย
ครบเรียบร้อยแล้วหกสิบห้าแบบเป่งเป่งเป่งปิดจ็อบได้แบบเขาเรียกนะปิดแบบบริบูรณ์
้ อืมก็ไม่ยากเท่าไหร่แต่ก็ไม่ง่ายเลย
<laughs> ใช่ ใช่จริงๆถ้าเกิดคนเดียวนี่บอกเลยว่าไม่มีโอกาสครบแน่นอน
อ
นี่อาศัยว่าเรามีเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะคนนู้นบ้างคนนี้บ้าง
ื ม อือหือ แลกๆกันมา
ใช่แล้วก็มีเพื่อนที่ว่าให้เรียกให้ความช่วยเหลือในการที่แบบไม่มีของแลกแต่เขามีเขาก็ให้มาไงส่งให้เรามาโอ้ต้องขอบคุณมากเลยถ้าไม่ได้นี่บอกเลยว่าไม่ครบเลยเนี่ยชีวิตนี้ไม่ครบแน่ๆ
เออ <laughs> อือหือ
เบอร์สุดท้ายนี้ก็เหมือนกันนะของเขาก็ขาดอยู่เราก็ไม่มีแลกเหมือนกันแต่เขาอยากจะให้เราครบก่อนเขาเลยส่งมาให้
เหรอ โอ้ยขอบคุณมาก
ขอบคุณมากนี่ก็เหมือนกันเนี่ยใบเนี้ยไม่ได้ส่งไปแลกนะเขาส่งมาให้เลยเพราะเราบอกเราขาดอยู่ใบเดียวอ่า
อืม อืมแต่เขาขาดเบอร์ที่เราไม่มีใช่ไหม
ต้องขอบคุณจริง ใช่เบอร์ที่เขาขาดเราก็ได้ไม่มีซ้ำไงเดี๋ยวก็เขา
ขอบคุณมากมาก
เขาขาดเบอร์อะไรวะ จำไม่ได้แล้วลืม <laughs> ขาดอยู่หลายเบอร์เหมือนกัน
อ่ะถ้าเราหาเจอเราจะส่งไปให้นะ
ใช่ถ้าเจอเดี๋ยวเราส่งไปให้แหมเราต้องตอบ
อืม
เขาเรียกอะไรนะต้องสมทบทุนอยู่แล้วนี่แหมไปไม่ถูกเลยวันนี้
<laughs>
เขาเรียกอะไรนะไม่ได้ครบชุดมานานมากอะ
เออตอนหลังไม่มีแทบจะไม่มีอะไรที่ครบชุดเลยนะเราเนี่ย
ไม่ มันมันเหมือนเขาเรียกอะไรนะเหมือนแบบว่าทำตัวไม่ถูกไงอยู่ๆการครบชุด <laughs> เมื่อก่อนอาจจะรู้สึกธรรมดาไงเดี๋ยวก็ครบครบเป็นปกติอะไรเงี้ยหลังๆเหมือนมันไม่ครบเป็นปกติพอครบแล้วรู้สึกว่าไปไม่ถูกงงงง
เออ อะไรก็หายากอะไรก็หายากอะไรก็ออกเยอะออกเยอะแล้วก็หายากอีก
เออ ใช่แล้วก็ โถบางทีจำเขาเรียกนะถ้าใครถามบางทีจำผิดจำถูกหมดเลยเว้ยนั่นออกกี่ลูกไอ้มั่วไปหมดเลย
ใช่
มั่วไปหมดเมื่อกี้ยังคิดว่าอุ้ยมีแปดสิบแบบอ้าวไม่ใช่นี่หกสิบห้า
เราไม่ได้ลงคลิปแบบว่าครบแล้วนะมานานมากเลยนะ
นาน มานานมากแล้วนี่นี่คือจะจะปิดจบยังยังไปไม่ถูกเลยเอ๊ะยังไงไม่คุ้นไม่คุ้นจำไม่ได้
อ่าถ้ายังไงเพื่อนคนไหนยังไม่ครบก็ขอให้ครบเร็วๆเนาะ
ใช่ใช่ใช่เอาใจช่วยเอาใจช่วยนี่ไงปลาหมึกก็ครบได้แล้วเพราะงั้นสู้กันต่อไป
สู
ก็อย่างที่บอกอะนะครับตามกงตามกลุ่ม
้
Facebook Facebook อะไรเนี่ยแหละก็ลองมาหาแลกกันดูใช่
ๆก็หาเพื่อนแลกกันไปนะจะได้คบกันเร็ว
อ่ะ ใช่ขอให้ครบทุกคนละกันคลิปนี้ปลาหมึกไปแล้วแหมวันนี้บอกแล้วไปไม่ถูกเลยงงงง <laughs> ไม่เคยครบนานโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ปลาหมึกด้วยนะครับ
ๆคร
แล้วเจัอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย
บ บ๊ายบาย